ยี่หร่าค่ะ สวยไหมคะ ต้นยี่หร่า ต้นยี่หร่าคู่กับมะกรูด แล้วก็ลูกท้อ มามุมนี้นะคะ อันนี้เป็นสี่สหายค่ะ มีมะนาว มีลูกท้อ มีมะขาม มีทับทิมค่ะ อันนี้มีแก่น แก่นตะวันด้วยค่ะ มีแก่นตะวัน มีลูกกระติบข้าว มีละมุด มีฟัก แล้วก็มีมะเขือเนี่ยค่ะ เตรียมห้างร้านขึ้นให้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเช้านี้นะคะ นั่นก็เตรียมขึ้นแล้วค่ะ อันนั้นก็ผสมค่ะ ส่วนผสมเมื่อเช้านี้มาทำให้ โอ้ ผักหวานนี่ก็รอดค่ะ นี่ก็ผักหวานรอดนะคะ อันนี้ผักติผักติ้วเขาเรียกผักติ้วกินยอดนะคะ ผักติ้วผักติ้วกินยอดกินใบค่ะ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้คืออะไรคะ โอ้โห อันนี้ส้มโอกำลังจ่อลูกแล้วค่ะ ส้มโอกำลังออกลูก ผักหวานก็รอดนะคะ โหระพาก็มี อันนี้ถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาว แล้วมาดูส่วนผสมแปลงนี้บ้าง อันนี้มีโวคาโด นี่ต้นโวคาโดนะคะ อันนี้มะมะกอก มะกอกใส่ตำส้มมะกอ แล้วก็มีถั่วฝักยาวไว้ให้ตำส้มด้วย อันนี้ต้นเขาเรียกว่าต้นหางนกยูงล้มแล้วค่ะ หางนกยูงล้มแล้ว แต่ล้มติดดินเลย มีถั่วฝักยาวด้วย โอ้โห นี่ก็ความเหมือนที่แตกต่างนะคะ เนี่ยความเหมือนที่แตกต่าง แล้วมาดูอันนี้ค่ะ นี้มีอะไรบ้าง โอ้ นี่ก็กำลังจ่อลูกเต็มเลยค่ะ นี่ก็มะเขือ นี่แก่นตะวันนะคะ แล้วก็ผักหวาน ผักหวานกำลังแทงยอดค่ะ ตอนแรกก็ว่านึกว่าจะตายไม่ตายนะคะ แทงยอด แล้วก็มีแอปเปิลอีสานค่ะ แอปเปิลอีสาน แล้วก็หมากฝรั่งค่ะ โอเคนะคะ ทุกอย่าง น่ากินไหมคะ เดี๋ยวยังไงก็ได้ผลผลิตแล้วก็มาเที่ยวเด้อค่ะ โอเคค่ะ